สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ StoriesTH นะครับ วันนี้มีโปรโมชั่น Lazada 44 ดีลเด็ดวันเลขเบิ้ลครับ ปี 2023 มาแนะนำคุณผู้ชมครับ เรามาดูกันครับว่า Lazada 44 ปีนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ที่จะเริ่มกันในวันที่ 4-5 เมษายน 2566 ครับ คุณผู้ชมตามพิกัดที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ เข้ามาที่หน้านี้พร้อมกันได้เลยครับ หรือดูที่คอมเมนต์ก็ได้ครับ ก็จะแปะพิกัดไว้ให้นะครับ 44 ดีลเด็ดวันเลขเบิ้ล 4-5 เมษายน 66 สุดคุ้มกับท็อปปิ้ง ลดสูงสุด 6 ต่อ เช็คราคา เพิ่มลงรถเข็นเลย ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ รับเงินคืนสูงสุด 50% ส่วนลดท็อปปิ้ง ลดแรงลดสูงสุด 6 ต่อ 4-5 เมษา มีอะไรบ้างมาดูกันครับ ต่อที่ 1 นะครับ คูปอง Lazada นะครับ ลดสูงสุด 1,500 บาทครับ ต่อที่2นะฮะส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ ต่อที่ 3 เงินคืนสูงสุด 50% ครับ ต่อที่4 LazBonus นะครับ ลด 30 ทุก 500 ต่อที่ 5 ส่วนลดร้านค้าครับ 444 บาทนะครับ ต่อที่ 6 ส่วนลดจาก partner ลดสูงสุด 1,500 บาทครับคุณผู้ชม และนี่คือช่วงเวลาเก็บคูปองส่วนลดนะครับคุณผู้ชม เก็บตามช่วงเวลาที่ทาง Lazada แจ้งไว้นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีดีลลดแรงจำกัดเวลาครับ Last Flash Sale แล้วก็ Crazy Deal ครับคุณผู้ชม และยังมีดีลพิเศษจากแบรนด์ดังลดสูงสุด 90% ครับ วันที่ 4 เมษายนนะครับ เที่ยงคืนถึงตี 2 Last More Crazy Brand Mega Offer 4-5 เมษายนนะครับ ทั้งวันนะฮะ Last More Brand Mega Offer ครับ ตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถเช็ครายละเอียดกันได้นะครับ รวมถึงดีลพิเศษเฉพาะแคมเปญ 44 ครับ วันที่ 4-5 เมษายนทุก 6 โมงนะครับ ตรงนี้ก็ลองดูกันนะครับคุณผู้ชม และนี่เป็นปฏิทินและดีลไฮไลท์แคมเปญจาก Lazada 44 นะครับ อย่างไรแล้วเนี่ยเดี๋ยวแปะพิกัดที่น่าสนใจนะครับ ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอหรือในคอมเมนต์ครับ คุณผู้ชมก็สามารถดูเพิ่มเติมกันได้นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะฮะสำหรับ Lazada 44 ที่จะถึงนี้ในวันที่ 4-5 เมษายน 2566 ขอให้มีความสุขกับการช้อปปิ้งออนไลน์ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ